Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see. 한여름에도 난 겨울. Yeah, girl, you cold.
สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมาย้อมสีผมด้วยตัวเองอีกแล้วนะคะ โดยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแพรก็จะใช้ Garnier Color Natural มาย้อมนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆ ก็จะให้ความแบบเป็นธรรมชาติ เพราะว่าแพรอยากกลับไปสีผมแบบเป็นสีน้ำตาลแบบธรรมชาติธรรมชาติปกติ เพราะว่าสีสีผมแพรตอนนี้ก็คือมีความหลุดๆนะคะ ดูดิ เออและอีกอย่างหนึ่งคือแพรอยากจะบอกว่าแพรเป็นคนที่ย้อมสีผมบ่อยใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเห็นว่าแพรลงคลิปย้อมผมค่อนข้างบ่อยนะคะ เวลาย้อมแต่ละทีสีมันจะหลุดเร็วมากแล้วทีเนี้ยคือแพรไปเจอตัวนี้มาคือแบบของการ์นิเย่อันเนี้ยคือเขาบอกว่าสีผมอ่ะมันจะติดทนยาวนานได้ถึงสิบสัปดาห์เลย Oh my god แถมทริคก่อนย้อมผมนิดนึงนะคะสำหรับทริคก่อนย้อมผมให้สีผมสวยสม่ำเสมอนะคะ ก็จะแนะนำเหมือนเดิมว่าให้สระผมด้วยแชมพูโดยที่ไม่ต้องลงครีมนวดแล้วก็ไม่ต้องทา oil ไม่ต้องใช้ oil บำรุงผมอะไรทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่เขาให้มาในซองนะคะ ก็จะมีตัวสี developer ถุงมือ แล้วก็คู่มือค่ะ เราก็เททุกอย่างลงไปในถ้วยผสมได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็พร้อมย้อมผมแล้วค่ะ เริ่มแรกเราก็มาแบ่งผมเป็นชั้นๆกันค่ะ แต่ละชั้นน่ะแพรแนะนำให้ทุกคนแบ่งทีละนิดนะคะ จะได้ย้อมได้แบบทั่วแล้วก็สีผมก็จะได้เสมอกันค่ะ วิธีการย้อมผมของแพรแพรก็จะเอายาย้อมผมมาทาให้ทั่วช่อผมที่แบ่งไว้ แล้วก็ใช้มือรูดๆถูๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามดูให้มันแบบครบทุกเส้นจะได้ไม่มีตรงไหนที่สีด่างค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆแบ่งผมลงมาค่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าค่อยๆแบ่งทีละนิดนะคะ เวลาย้อมแล้วอ่ะสีผมจะได้ทั่วแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ อ๋อ แล้วก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือก่อนย้อมผมเนี่ยแพรจะหวีผมก่อนทุกช่อเลยนะคะ เพื่อที่ให้ผมเนี่ยไม่พันกัน แล้วเวลาย้อมอ่ะมันจะย้อมง่ายมากขึ้นแล้วก็ทั่วขึ้นค่ะ ส่วนตรงที่มันเลอะผิวหนังของเรานะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าพอเวลาย้อมเสร็จแล้วแล้วเรารีบไปเช็ดอ่ะ มันจะเช็ดออกค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานก็คือจะติดหลายวันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นย้อมเสร็จแล้วก็ให้รีบๆไปเช็ดออกค่ะ
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see. 한여름에도 난 겨울. Yeah, girl you cold blooded. Yeah, 너와 있을 때 I swear.
ย้อมผมเสร็จแล้วค่ะ สีผมสวยธรรมชาติมาก คือสีผมอะมันดูสวยแบบสุขภาพดีแล้วก็มันก็เป็นสีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลแบบธรรมชาตินะคะแพรให้ดู ตรงปกเป๊ะ สีเดียวกันเป๊ะเห็นปะเออ <laughs> แล้วก็หลังจากย้อมเสร็จแล้วอะผมมันไม่ไม่เสียเลยนะคะทุกคนแต่แพรกลับรู้สึกว่าผมมันดูสวยสุขภาพดีกว่าตอนที่ยังไม่ได้ย้อมผมอีกอะดูดิ ลองลองดูนะคะ ตรงที่แบบสะท้อนแสงเห็นปะผมไม่เสียไม่แตกปลายด้วยนี่ ดูดิ แล้วสีผมมันแบบมีความแบบอิ่มเงามากอะ แล้วก็จะบอกว่าที่ผมมันไม่เสียเนี่ย เพราะว่าในตัวยาย้อมผมของการ์นิเย่ตัวนี้นะคะ เขามีผสมน้ำมันจากธรรมชาติเข้มข้น แล้วก็มีส่วนผสมของอัลมอนด์อะโวคาโดแล้วก็ olive ซึ่งเวลาย้อมผมแล้วจะไม่ทำให้ผมเราแห้งเสียนะคะ นี่เขาไม่ได้แถมทรีทเมนต์มาด้วยนะ แล้วแพรก็ไม่ได้ใช้ทรีทเมนต์ด้วยแค่สระผมออก แล้วก็ใช้แค่ครีมนวดผมธรรมดาเลยเนี่ยอันเนี้ยจริงๆ ยาย้อมผมของการ์นิเย่ก็สามารถใช้ย้อมปิดผมขาวได้ด้วยนะคะ
เนื่องจากแพรผมยาวนะคะ แพรก็เลยใช้ทั้งหมด สาม ซองค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ผมสั้นหรือว่าผมแค่ประบ่า หนึ่งถึงสอง ซองก็น่าจะเอาอยู่แล้วค่ะ
เขาก็มีออกมาทั้งหมด ห้า เฉดสีให้เลือกค่ะ สมมุติว่าใครเนี่ยยังไม่รู้ว่า เอ๊ะฉันจะทำสีอะไรดีนะ ทำสีอะไรแล้วมันแบบเหมาะกับหน้าเรากับอะไรอย่างเงี้ย เหมาะกับลุคเราทำสีอะไรดี ก็สามารถไปลองสีออนไลน์ได้นะคะ ที่ Virtual Try On ค่ะ ใน Official Website ของ Garnier นะคะ สามารถเข้าไปลองกันได้เลย ก็จะได้รู้ว่าเออเอาสีอะไรดี ราคาของเขาอะน่ารักมากแค่ซองละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สามารถไปซื้อมาลองกันได้เลยนะคะ เออ แล้วยาย้อมผมของ Garnier ตัวเนี้ยพิเศษสุดเพราะว่าเขาอะสีไม่หลุดลอก สีเนี่ยจะอยู่สวยยาวนานได้ถึง สิบ สัปดาห์เลย นี่ก็คือสีผมแพรจากในอนาคตนะคะ ที่นั่ง Time Machine กลับมาให้ทุกคนดูในคลิปนี้ <laughs> ในอีก สิบ สัปดาห์ข้างหน้า โอเคค่ะ สำหรับคลิปย้อมผมด้วยตัวเอง ง่ายๆ สวยๆ ปังๆ แบบนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고. 어지러.